โตเกียวที่หนูอยู่นะคะกำลังหิมะตกอยู่ค่ะสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เห็นไหมคะอยากน่าเล่นมากเลย ปังวะสวัสดีค่ะฮัลโหลวันนี้นะคะหนูจะมารีวิวห้องของหนูในโรงแรมญี่ปุ่นค่ะร้านนี้ห้องป่าหนังกันปึ๊บโอเคงั้นเราเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะห้องน้ำคนเดียวเลยก็ที่ล้างมือกดเปิด เสร็จแล้วก็มีกดปุ่มได้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือห้องน้ำอันที่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเสื้อที่ลงไปออนเซ็นข้างล่างได้ด้วยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือห้องใหญ่เลยค่ะ อันนี้นะคะมันก็มีตู้เย็นให้ใส่ของนะคะเสร็จแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็น master bedroom ค่ะมีเตียงใหญ่2เตียงเลยนะคะ ชึบชึบ อันนี้ก็ที่บอกนะคะใส่ไปออนเซ็นได้ค่ะแล้วก็เอาอันนี้เอาตะกร้าไปได้ด้วยนะคะตะดา เสร็จแล้วก็มีชุดนอนน่ารักน่ารักเขามาเอามาให้ได้ด้วยค่ะดูสิคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นที่นั่งเล่นแล้ววันแรกนะคะเขาได้ขนมจิ๋วๆมาด้วยค่ะอุ้ยเสร็จแล้ว ก็มีอาหารค่ะ อ๋อใช่โตเกียวที่หนูอยู่นะคะกำลังหิมะตกอยู่ค่ะสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เห็นไหมคะอยากน่าเล่นมากเลย ต้นไม้ไม่มีใบไม้นี่หิมะ
ส่วนอันนี้นะคะอีกห้องหนึ่งค่ะ เต้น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 อันนี้ห้องน้ำอยู่ทางนี้ แล้วก็มีห้องนอน อะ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  ห้องบางว่า โอ้ยรออยู่คนเดียวเลยโอ้โห ห้องนี้ยังสวยอยู่ เปิดหน้าต่างให้หนูหน่อย หิมะตก ด้านตาดาดาดา เฮ้ยเปิดไว้แล้วเลย ว้าวสวยงาม ขอห้องน้ำกันห้องน้ำอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ เปิดยังไงอะคะที่เต้นตาดาดาดา ว้าว <laughs> ขอบคุณค่ะ ว้าวฝาชี ลองน้ำไว้ให้
ขอบคุณนะคะ ありがとうございますบ๊ายบาย。